Kapook .com เว็บแรกที่คุณเลือก สวัสดีครับ Koh Mr. Saxman นะครับ สวัสดีชาวเว็บ Kapook ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมมีซิงเกิลใหม่มาแนะนำให้รู้จักนะครับ ชื่อเพลงว่าศาลาคนเศร้าจากอัลบั้มที่ แปด นะครับ Jazz Dance นะครับ อัลบั้มเต็มจะออกใน สอง เดือนข้างหน้านี้ แต่มีเพลงนี้มาให้ฟังก่อนเลยนะครับ เป็นบทเพลงที่พูดถึง คนคนหนึ่งที่เขาอยากจะมีความรักจริงสักครั้งหนึ่ง หลังจากที่อยู่ในความเศร้ามา นานแสนนาน ตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วด้วยกันที่ ดอกจันหนึ่งสองสามนะครับ แปดเจ็ดหกห้า นะครับ ดาวน์โหลดได้ แล้วนะครับ ส่วนติดตามผลงานที่ ไอ จี นะครับ Koh Mr. Saxman ได้ แล้วก็ที่ Facebook เช่นกันนะครับ Koh Mr. Saxman ครับ ขอบคุณครับ ช่วยให้มันเป็นวันสุดท้ายที่ต้องเดียวดายอยู่อย่างนี้ ช่วยให้ความเหงาของฉันที่เคยมี ให้ผ่านและพ้นไป ปล่อยทุกความช้ำและความทรงจำที่เคยทำร้ายให้จบลงตรงที่ใคร ใครสักคนที่เข้าใจ จริงๆ
ช่วยให้มันเป็นวันสุดท้ายที่ต้องเดียวดายอยู่อย่างนี้ ให้ทุกความเหงาของฉันที่เคยมี ให้ผ่านและพ้นไป ปล่อยทุกความช้ำ